กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้ำมันตายแล้วฟื้นครับท่านผู้ชมเนาะ น้ำมันนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมากระแสนแตกแล้วครับ FC เนาะ
ครับ
น้ำมันบอกตัวไหนครับ
63ครับ
63เนาะครับเนาะ63 63หรือ93
63 93ครับเพิ่
93
93ครับ FC
นก็อ่านหัวก็ได้
แต่กลับ3เนาะครับเนาะ
ครับ
เด็กเก้ากับเด็ก6นี่มันเป็นตัวเดียวกันครับผมท่านผู้ชม
มันตัวเดียวกันเนี่ย
งวดที่ฝันดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคใหญ่อีกครับ
ครับ
มี FC ใจดีครับมี FC ใจดีใจบุญสุนทานครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ซื้อแฟบซื้อสบู่ล่ะครับยาสีฟันอาหารการกินครับไข่แน่ครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
มาให้น้ำมันผ่านทาง ช่องบ่าวแอมโลทงครับเอาก็ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้ำมันอีกครับท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยดีใจแห้งครับท่านผู้ชมมี FC มอบของอยู่ของกินให้น้ำมันครับ ฝันแม่นครับ FC ที่สำคัญเพิ่นก็อยู่คนเดียวนำครับเพิ่นตายแล้วฟื้นเป็นคน แบบว่าบ่ค่อยแข็งแรงครับท่านผู้ชมเนาะ ดีหลายครับน้ำมัน
รถส้นนะครับ
ครับผมรถส้นเนาะครับเนาะตายแล้วฟื้นครับอ้ามอบให้น้ำมันเลยครับ
ครับ ครับโอ้ขอบคุณหลายนะครับ FC อันนี้
ครับผมอาสาธุสาธุ ครับผมอ้าวอวยพรให้เพิ่นนะครับน้ำมัน
ครับขอให้ดีมีแห้งเด้อครับสมควรปาก หาครับ ปี 67วันที่1นี่ครับสิเลข
ทุ ครับผม ครับให้มีโชคมีลาภคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมนี่แหละครับน้ำมันฝันแม่นครับ เอาเว้าสู้ฟังนะครับน้ำมันฝันดีที่บ่ครับ
ครับ ฝันเมื่อคืนครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ป๊าดตัวฝันแนวไหนครับ
ฝันเห็นนี่แหละครับแม่มาขอกินตุ่มไก่ครับ
แม่
ครับแม่ผู้เพิ่นเสียครับ
ครับผม
เพิ่นก็เสียมายักปี 2-3 ปีแล้วครับ
ครับผม
เพิ่นสร้างมาเข้าฝันผมเมื่อคืน
ครับ
อยากกินต้มไก่เพิ่นว่า
โอ้ต้มไก่เลย
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็บอกผมนี่จับไก่ให้แหน่ตัวหนึ่ง
ครับ
คือจังเพิ่นบ่ตายนี่ครับ
ครับผม
มานั่งคุยกับผมอันนี้ผมเลยจับไก่ไก่ก็จับง่ายๆครับ
ครับผม
จับมา ผมก็นี่ล่ะขายเพิ่น
ขาเลยเชือดเลย
ครับเพิ่นก็
ป๊าดโธ่
ขาแล้วผมก็ลกขน
ครับผม
เพิ่นต้มเองเพิ่นเฮ็ดเองกินเพิ่นเพิ่นว่า
ครับครับผม
ให้ราคายเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็ทำแตะบุญเนาะครับใส่ตะบาตร
ครับผม ครับ
ครับ เพิ่นเสียเพิ่นก็เลยอยากนี่มาจัก
อยากกินไก่
ครับมาเข้าฝัน
ต้องต้มไก่ไปทำบุญแน่แล้วครับน้าหม่ำเนาะครับไปทำบุญนำแหน่จักหน่อยต้มไก่
แม่นครับจังว่าผมสิซื้อเบิ่งนี่วันที่นี่ล่ะเลขออกนี่ ผมสิซื้อนำอายุเพิ่นนี่แหละครับ
อายุเพิ่นจักปีล่ะครับผม
นี่ล่ะเพิ่นอายุเพิ่น81ครับ
อายุ81ปี
ครับ
ครับผม
ไอ้ต้มไก่กินตัวหนึงก็ผมก็ตีได้91เนาะครับ
ครับผม
ครับ
ไก่ก็เก้าเนาะครับเนาะ
ครับ
น้ำหนึ่งก็หนึ่งครับ 9119ครับ
ครับ ครับครับ
8118เนาะ
ครับก็ฝัน อยู่พุ่นล่ะครับบ้านอันนั้นที่ผมฝันยามใดอยากถูกนะครับ
ครับผม
อยู่บ้านเลขที่145บ่ครับ
บ้านเลขที่145เนาะหม่องน้าหม่ำอยู่เนาะครับ
แม่นครับ
ครับผมอันนี้เป็นบ้านคุณตาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ไปนอนอยู่บ้านคุณตาคุณตานี่ก็เสียแล้ว
ครับ แม่นครับ
ครับผมท่านผู้ชม
พอผมก็อันนี้เพิ่นเสีย ลูกสาวเพิ่นบ่มีคนนะครับให้ผมไปนอนเบิ่งบ้าน
โตนอนเฝ้าบ้านให้เพิ่น
ครับ
ครับ
ผมไปนอนอยู่หันยามใด ฝันอยากบ่อยากพลาดนะครับ
ครับผมอันนี้ก็ฝันอยู่หั่นบ่ครับ
แม่นครับเมื่อคืนนั่นผมไปนอนอยู่หัน
อืม ครับผมสิเล่นอายุแม่กับอันไก่ตัวหนึ่งนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ ผมมั่นใจครับบ่เคยฝันเห็นเพิ่นห่วยมันเป็นปีหรือ2 ปีแล้วบ่ครับ
บ่ครับปาด
มา ห่วย ทางนี้มาฟังฝันเห็นเพิ่นนี่มากินต้มไก่เนาะว่า
ครับผม บ้านเลขที่145อาจสิเป็น3ตัวเนาะครับน้าหม่ำ
แม่นครับ
ครับผมนี่แหละครับน้าหม่ำหรือว่าพี่หม่ำของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
63เข้าจังๆครับนี่แหละครับกะ FC บ่าวแอมเราทงกับทีมงานนี่ก็บ่แรงน้ำใจครับท่านผู้ชมมีของมาฝากเล็กๆน้อยๆครับเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ก็ขอให้ถูก3ตัวเด้อครับ FC โอ้ขนคิงลุกยาวๆเลยครับ
แม่นครับ
น้าหม่ำสงสัยเพิ่นสิรับรู้แหละครับ
อัน ครับ
ผีแม่นี่เนาะ
แม่นครับเพิ่นก็อันนี้ละ วันที่16นี่แหละครับ แม่นบ่ครับ
16 กุมภาพันธ์ครับน้าหม่ำ
แม่นแม่นครับ นี่ ผมบ่เคยฝันอย่างนี้จักเทื่อครับ
อ่ะ สิได้เฮกับงวดนี่ล่ะเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ขอให้เฮต่อเนื่อง
3ตัว 2 ตัวครับ
ครับผมน้าหม่ำครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขของน้าหม่ำนี่ไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะมีหยังอีกครับน้าหม่ำ
ครับ เนี่ย การนี้นะครับ ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นก็ คือจังนิมิตไปซื่อนี่ครับ
ครับผมโอ้นี่ล่ะครับคนมีจิตมีเส้นครับท่านผู้ชม
ครับ แม่นครับ
ครับขอบคุณน้าหม่ำครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขั
ครับครับผม
บ
อบคุณค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิจดตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับแต่ก็ขอแจ้งข่าว FC อีกจักหน่อยครับท่านผู้ชมเนาะมีมิจฉาชีพครับมิจฉาชีพมาแอบอ้างมาดูดเอา เพจของบ่าวแอมเราทงนี่ไปล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเพจเก่าถูกดูดนี่เป็นเพจบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สร้างเพจขึ้นมาใหม่เป็น บ่าวแอมเลาะทุ่งเพจจริงครับให้เขาไปติดตามครับท่านผู้ชมเนาะให้ FC ไปเบิ่ง ในช่องจริงครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับทางช่อง YouTube บ่าวแอมเลาะทุ่งครับนี่เป็นช่องจริงของบ่าวแอมครับ เนาะก็ขอกราบขอบคุณน้าหม่ำได้หลายครับขอบคุณครับน้าหม่ำสวัสดีครับครับผมเนาะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าหม่ำครับท่านผู้ชมเป็นผู้ที่ฝันแม่นตายแล้วฟื้นครับ FC เนาะรถล้มก็หลายเทื่อครับจนพิการล่ะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับตัวเลข2ตัวครับ8181กับ91ครับ FC แล้วก็บ้านเลขที่3ตัวครับ145 145ครับเป็นตัวเลขที่สวยงามอีกชุดหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่กับน้าหม่ำครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่ยันเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมละทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ